สวัสดีค่ะลูกค้าแขพามาดูบ้านอีกหลังนึงนะคะ หลังนี้อยู่ตรงใกล้ๆศาลากลางพอดีเลยค่ะอ้อสนามกีฬากลางอะค่ะลูกค้าบ้านเป็นสี ฟ้านะคะเดี๋ยวจะให้ดูรอบบ้านนิดนึงนะคะ บ้านน่ารักมากเลยแล้วก็ตรงข้ามอ่ะเป็นสวนสาธารณะค่ะลูกค้า นี่ เห็นไหมคะหลังบ้านเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันนะ บ้านข้างๆนี้ก็ขายนะคะลูกค้า ถ้าชอบสองหลังก็ซื้อสองหลังได้เลยนะ ข้างหลังบ้านเนี่ยตรงนี้เป็นห้องเก็บของห้องเก็บของค่อนข้างใหญ่มากเลยเดี๋ยวค่ะจะเปิดให้ดู อุ๊ยเปิดไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าแต่แขจะให้ดูว่าห้องมันใหญ่นะ ถ้าลูกค้าอยากดูว่าห้องใหญ่หรือเปล่าเข้าไปดูได้นะคะ นี่นะข้างหลัง นี่ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูหน้าบ้านกันละ ตรงนี้ลูกค้าเราเอาที่นั่งมานั่งได้นะเจ้าของบ้านเขาน่าจะทำไว้แบบว่าให้เราปลูกผัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เป็นโรงรถ แขว่ามันน่าจะจอดได้2คันนะคะลูกค้าอันนี้ทางเข้าด้านข้าง เดี๋ยวแขขึ้นไปข้างบนให้ลูกค้าดูนิดนึงนะคะ โอเคเราเข้ามาในบ้านแล้ว ทางซ้ายเนี่ยเป็น ห้องรับแขกแล้วก็ ทางขวาเป็นที่กินข้าวมีเคาน์เตอร์นิดนึงนะคะลูกค้าน่ารักไหม อ่ะ แข ให้ดูกันจุๆไปเลยนี่ น่าอยู่มากนะลูกค้า คือแสงโปร่งมากอะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยว่าเป็นยังไง ด้านซ้ายมีตู้เก็บของค่ะ แล้วก็ทางขวานี้เป็นเหมือนคล้ายๆห้องเก็บของอีกห้องนึง เป็นห้องซักผ้านะคะลูกค้า แล้วก็ นี่ ห้องน้ำรวมส่วนตรงนี้เป็นครัว มาทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูห้องนี้ไฟอยู่ไหนนะ นี่ ห้องนอนอีกหนึ่งห้อง มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วยนี่ ดีไหมคะลูกค้า แล้วก็ตรงนี้เป็น ห้องน้ำและ shower ด้านขวาเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง บ้านหลังนี้มีเฟอร์นิเจอร์เก่าอะ เยอะอยู่นะคะ สวย สามารถมาตกแต่งแล้วก็ renovate ใหม่ได้อย่างแบบดีเลยอะ เนี่ยเห็นไหม สวยไหมคะ บ้านก็ไม่เล็กนะคะ ทางเดินใหญ่ คือเราไปบ้านบางหลังอะทางเดินมันเล็กมากอะค่ะลูกค้า แต่บ้านหลังเนี้ยทางเดินกว้างมาก แล้วก็ครัวก็สเปซเยอะมากนะคะ หมดแล้วนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ โทรมาหาแขได้นะคะที่เบอร์ 094 894 4651 นะคะ หรือ Line ID นะคะ NORTHAI นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ สวัสดีค่ะ